กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย ไผเด้นี่ สบายดีป้าลุงแล้วบ่ สบายดีป้าลุงก่อนติลูก ละ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดี สบายดี ธุจ้า อย่าขึ้นได้ลูก อย่าขึ้นได้ โอ้ย พี่น้อง มาจนว่าคานมาพี่น้องเอ้ย หนทางกระดุกกระดิก ฝนเซาตกเลยกะทางเป็นขุมเป็นฮูพี่น้องเอ้ย พ่อมาแกะอันนี้แน่ อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด ให้พ่อใหญ่มาเอาลง กระปะสิไปใส่
ไป ข้านี่ก็คือ
พี่แกะตัวนี้ ตัวนี้เสือกฟางมัด บ่เฮ็ดได้ลูก ตัวนี้หั่น บ่เฮ็ด บ่ร้อยกินบ่ได้ลูกหลายแม่ ธุจ้าแล้วบ่ ธุจ้างามๆ ใหม่ดู ถ้าอยากกินนมนะ หอมแก้ม มาหอมแก้มพี่น้อง อุ้ย บ่ต้องหอมดอก หอมยากหอมซ่าเนาะ บ่ใบอันนะเฮานะ มาสิ ไป เออ มากินขนมนะแม่ลูก
มาเด้อแคน กินขนมแคน
ยัง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ มันกิน
ของเจ้า ของเจ้า ของเจ้า
ซื้อกาแฟกับโกโก้มาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง กับหมากไม้ แกะดูถุงตัวนั้นน่ะ ทางลุ่มมันสิเน่าหมดแหละ
ฮะ ถุงนี้ เบิ่งลูก ปาดที่โถ ขนมบางครั้งคือหลายแท้ลูก
อื
โอ้ย บักหำได้ขนมหลาย มาหุงบ่ลูก เอาแป้ง
โอ้โห มันจะมาเอาก่อน
แป้ง มะม่วง
มะม่วงไง
หมูนั่นน่ะ อย่าปงตัวทีบได้อันนั่นนะฮะ
เอาเข้าไปเนี่ยซะก่อนอันนี้ มันอัน
โอ้ พี่น้องเนาะว่าครีมจมหน้าจมหลังเลยพี่น้อง เฮ้อลูก พูดไปให้แม่ใหญ่แกะให้ไว้ โอ้ย พี่น้อง ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะว่าครีมถิ่มขนมใส่อันหน้ากล้องพี่น้องเอ้ย
อยากให้แกะให้ แม่หักเอานำบ่ทัน
เยี่ยม
แกะนำบ่ทันเลย อันนี้แกะอีกก่อนลูกอ้อมึง เอาลูกอ่ะ โอ้ย มาทำกิน อ่ะ โอ้ ปันเอื้อยบ่ลูก
อันบ่เอาก็ปันให้ละ
เออ อ่ะ
แซ่บบ่ลูก
เอาแม่ให้ลูก แซ่บลูกหล่ะ
แซ่บบ่ลูกหล่ะ สบายดีป้าลุงอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะน้องคนนี้เนาะ
ได้กินแล้วพี่น้อง โอ้โห สิปะขนมสบายดีแล้วพี่น้อง เออ ขอบใจเด้อแม่ตู้เอ้ย ว่าสิลูก ขอบใจเด้อแม่ตู้ ว่าสิ
ขอบใจเพิ่นนะแม่ลูก ขอบใจเพิ่นซะลูกหล่ะ
โอ้ย ลูกหล่ะ ขอเที่ยวแต่ปรุงขนมผู้
ขอบใจซะลูกหล่ะ
ดีเด้อ เพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> ลูกชายหล่าข่อย ดีเด้อ เพิ่นว่า ลูกอีแม่ แม่ใหญ่ได้สบายดีแล้วบ่ คือยังบ่เห็นสบายดีป้าลุง
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ลืมว่าสบายดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
อันนั้นอันนี้ให้หลาน
มาแต่โคตรให้หลาน เออ ลูกอีร้อยแซ่บบ่ลูกบ่
แซ่บบ่ เหลือสองอันเด้
อุ้ย มีแต่แนวคักๆ อันนี้อายุหมั้นขวัญยืนเด้อ ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
ชวนน้องมวยพี่น้องซื้อน้ำ เปื่อยมานำทางเลย
นี่กับมีอะไรจังหนูอันยังนี่
บ่แม่นอันนั้นบ่ อันนั้นกระดูกอันหยังก็เบิ่งดูนี่นะ
กระดูกบ่
มีสามถุง
สามบ่ เออ สามโค
อย่าเอาไปใส่อันนั้นตู้เย็นแบบนั้นเลยนะ มันมีกลิ่น
ยังจะล้างอยู่อะพอ เฮ้ย เอามา
พี่น้องเอ้ย เบิ่งคือของน้อยพี่น้อง มาไล่เบิ่งนะหมดเป็นล้านพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีแต่แนวเห็นนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มีเครื่องในงัวเนาะ แล้วก็มีหอยมีหยัง พ่อใหญ่เพิ่นเอาไปไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาเอาเงินให้ยายบัดนี้พี่น้อง แม่เพิ่นฝากเงินมา 3 ล้านพี่น้องเอ้ย ให้ยายกับตาคนละ 500,000 ก็ซื้อกาแฟให้เพิ่นเนาะ แล้วก็หมากไม้นำพี่น้อง มีแต่เงินกีบพี่น้องเอ้ย เงินกีบก็งามคือกันนี่พี่น้อง ใส่ก็ง่ายพร้อม สิแม่นใบอันแสนออกใหม่พี่น้องนี่ 600,000 670,000 อ้าว พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ อันนี้ของน้องวาครีมพี่น้อง จังสิซื้อนมให้เพิ่นอยู่พี่น้องกับแพมเพิร์ส
ขอบมุกขอบใจเด้อ ผู้ลูกเต้าผู้อยู่ทางสหรัฐ แล้วฝากเงินมาให้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมาน ความเจ็บ
พ่อใหญ่อวยพรให้พี่น้อง
แล้วพ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว อยู่เลี้ยงหลานเลี้ยง อยู่นำลูกนำเต้านี่แหละ
ให้เป็นฮ่มโพ
ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ให้อยู่ดีมีแฮง สร้างลูกปุ๊กขึ้นนะลูกเด้อ ผู้อยู่สหรัฐก็ให้อยู่ดีมีแฮง
เพิ่นก็อายุที่รุ่นน้องซุมเจ้า
เลย
อายุรุ่นน้องพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฝากมาให้น้องวาครีมสองเทื่อสามเทื่อแล้วพี่น้อง
แม่ทางมื้อเช้าให้ไหลเข้าแลง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มี ให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้มีแต่ร่ำแต่รวย
ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณแม่หลายๆ เด้อแม่ โห น้องวาครีม <laughs> โอ้ย หลานชายเพิ่นขอบคุณเลยพี่น้อง ขอบคุณแม่ตู้บ่ลูกบ่
ขอบคุณเพิ่นซะลูกหล่ะ ขอบคุณแม่ตู้ซะ
ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ ร่ำรวยร่ำรวย เฮ็ดหยังก็ให้ได้ เฮ็ดหยังก็ให้หั่งให้มีเนาะพี่น้อง ກະເພິ່ນກະຂອບຄຸນເພິ່ນທີ່ເມດຕາຄອບຄົວເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກມາໃຫ້ພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍ ເງິນທີ່ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ກະໄດ້ຊື້ກາເຟ ແລ້ວກະຂອງຢູ່ຂອງກິນ ແລ້ວກະນົມນ້ອງວາຄີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເດືອນສອງເດືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ 3 ເດືອນ ນ້ອງມວຍກໍຈົນລີ້ນພັນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າກໍບໍ່ຖືກ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ. ຜູ້ນ້ອງວາຄີມເພິ່ນດີໃຈແຮງພີ່ນ້ອງ
ເພິ່ນດີໃຈແຮງ.
ໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງແຫຼະເນາະແມ່ເນາະ. ໄປທ່ຽວໃສກະໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກ ໃຫ້ມ່ວນໆເດີແມ່ເດີ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເມດຕາຄອບຄົວນ້ອງມວຍ ແລະກະນ້ອງວາຄີມ.
ຂອບຄຸນເພິ່ນຊະກ່ອນລູກຫຼານ.
ເອີ ດີນັ້ນນະ. <laughs> ສົ່ງຈູບເດີລູກ.
ສົ່ງຈູບໃຫ້ເພິ່ນດູລູກ.
ເອີຍ ສົ່ງຈູບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງກໍຍາກຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນເຊົາຕົກ ເພິ່ນມາເປັນຂຸມເປັນຮູກະລຸກກຸບກິບ. ນ້ອງມວຍນະຂັບລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂັບບໍ່ຢາກຖະໜັດປານໃດ.
ອັນນີ້ຊິໄປໝຸ່ມເຂົາເບິດໜ່ວຍແລ້ວຕິລູກ. ເບິ່ງ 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 ແມ່ເອົາໃຫ້ເບິ່ງ ເບິ່ງແມ່ເອົາໃຫ້. ອຸ້ຍ
ຢ່າກິນຫຼາຍເດີລູກເດີ.
ນີ້ເດ້ຂະໜົມ ເບິ່ງ ເບິ່ງແມ່ເອົາໃຫ້ບາດນີ້.
ນ້ອງວາຄີມກະກຳລັງອັນ
ເບິ່ງດູ
ທ້ອງເພິ່ນກະໄຄແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນທ້ອງເສຍມາຫຼາຍມື້ແລ້ວ ນ້ອງວາຄີມກະເຫັນມື້ນີ້ແຫຼະ ຄືໄຄແດ່. ໝາກໃຫຍ່ບໍ່ແມ່ນມີໃນບໍ່ລູກ?
ກັບມາຫຼິ້ນນຳນີ້ກ່ອນ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝົດຄຳຊິບັນຍາຍເຮົາກະເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ເພິ່ນເມດຕາມາໂດຍຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊັບພອດນ້ອງວາຄີມມາໂດຍຕະຫຼອດ ໃຫ້ຄ່ານົມນ້ອງວາຄີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນວັນທີ່ເຮົາບໍ່ມີ ກໍຍັງມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ຕື້ນຕັນໃນນ້ຳໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ເຄີຍເຫັນກັນ ມາເຫັນໃນອັນຢູທູບ ນ້ອງມວຍອັດຄລິບລົງ ເພິ່ນກໍຄິດຢາກໃຫ້ເງິນຄ່ານົມນ້ອງວາຄີມເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຖືວ່າເປັນບຸນຂອງນ້ອງວາຄີມ ທີ່ໄດ້ມາພົບພໍ້ກັບເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍສົ່ງເງິນມາຊື້ນົມໃຫ້ນ້ອງວາຄີມກໍ 2-3 ເດືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ປັບກັບເຮົາກໍໄປເຮັດງານກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ທີ່ເກົ່າທີ່ເດີມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືພີ່ນ້ອງເຫັນເນາະ. ແທບຊິບໍ່ມີເງິນຊື້ນົມໃຫ້ລູກ ກໍມີເພິ່ນຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອ ກໍສາທຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ໝົດຄອບຄົວເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ເຮັດໜ້າທີ່ການງານອັນໃດກໍຂໍໃຫ້ຮຸ່ງເຮືອງເນາະ. ແລະກໍກາບຂອບພະຄຸນທຸກແຮງເຊຍແຮງໃຈທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຊ່ອງບ່າວຂວັນ ຫຼືວ່ານ້ອງມວຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ດີມີແຮງເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບໍ່ວ່າຊິຝາກມາຫຼືບໍ່ຝາກ ເຮົາກະຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ສູ້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດຢູ່ໃນຈຸດທີ່ວ່າໝົດເນື້ອໝົດໂຕວ່າຊັ້ນນະພີ່ນ້ອງ <laughs> ຂໍໃຫ້ສູ້ໆຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
น้องมวยก็โทรไปให้กำลังใจบ่าวขวัญคู่มื้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงานผู้เดียว จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ